สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ครับ เช้าวันนี้ที่สวนสบายๆเนี่ยอากาศเย็นสดชื่นทีเดียวครับ จากฝนที่ตกติดต่อกันมาหลายวัน วันนี้เริ่มมีแดดออก เย็นสบายทีเดียวครับ มีลมอ่อนๆพัดโชยมาด้วยครับ เห็นทุเรียนเขียวๆ ลมอ่อนๆ อากาศเย็นๆ หายใจนี่สดชื่นมากเลยครับ หาซื้อไม่ได้เลยครับ บรรยากาศแบบนี้เนี่ย มีที่เดียวครับที่สวนสบายๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนอายุได้1 ปีกับ 6 เดือนครับ โตเร็วมากเลยครับ ทุเรียนในสวนสบายๆเนี่ย อย่างต้นนี้ก็ แตกยอดเนี่ยแตกต่อเนื่องแตกต่อเนื่อง เมื่อก่อนต้นเล็กกว่าต้นอื่น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เท่ากับ พี่ๆมันแล้วครับ โน่นครับ พี่ๆมันบางต้นก็ โตช้ากว่าต้นนี้อีกครับ แล้วแต่ความพร้อมของทุเรียนในแต่ละต้นนะครับ ถ้าบังเอิญรากแตกขยายแผ่แขนงออก แล้วไปเจอกับดินดีๆอุดมสมบูรณ์ ก็โตเร็วครับ แต่ถ้าต้นไหนรากแตกแผ่ขยายออกไป หาดินดีไม่ค่อยเจอ หาแร่ธาตุ หาปุ๋ยไม่ค่อยเจอ ก็โตช้าครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ดูการ เลือกสรร ตามธรรมชาติ ของต้นทุเรียนนะครับ ว่าทุเรียนต้นนี้ ขอเลือกกิ่งนี้ไว้เป็นกิ่งข้าง ของต้นทุเรียนต้นนี้ กิ่งนี้ ไม่เอาไว้ใช้ประโยชน์ ก็จะเล็กลีบ ฟอ เล็กลงเล็กลง <laughs> เป็นการเลือกสรรตามธรรมชาติของต้นทุเรียนนะครับ ถ้ามันจะเอากิ่งไหนไว้ใช้ประโยชน์ มันก็จะทำให้กิ่งนั้นเจริญเติบโตอวบอ้วน กิ่งแตกแผ่ขยายออกอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าทุเรียนมัน ไม่เลือกกิ่งนั้น เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ กิ่งนั้นก็จะเล็กลีบ ฟอ <laughs> โตไม่ทันเพื่อนๆมัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อย่างเช่น ต้นนี้นะครับ อย่างต้นนี้เนี่ย มันเลือกกิ่งนี้ไว้แล้วครับ นี่ แล้วมันก็เลือกกิ่งนี้ครับ เพราะเป็นกิ่งที่อวบอ้วน ใหญ่โต แสดงว่ามันใช้ประโยชน์ครับ กิ่งนี้ก็อวบอ้วน <laughs> แสดงว่ามันเลือกแล้วครับ กิ่งนี้ก็โต มันเลือกแล้ว กิ่งนี้ก็โต อวบอ้วน แสดงว่ามันเลือกที่จะใช้ประโยชน์ แต่กิ่งนี้ นี่กิ่งนี้ <laughs> เล็กเรียว เล็กนิดเดียว <laughs> แสดงว่าทุเรียน มันไม่เลือกกิ่งนี้ไว้ใช้ประโยชน์ ช่วยมันเลยครับ ตัด <laughs> นี่ครับ ตัดทิ้งไปเลย ทุเรียนมัน ชี้เป้าหมายให้เรานะครับว่า กิ่งนี้ฉันจะใช้ประโยชน์มัน กิ่งนี้ฉันจะไม่ใช้ประโยชน์ เมื่อเราเห็นแบบนี้นะครับ เราก็ตัดมาเลยครับ <laughs> เป็นการเลือกสรร โดยต้นทุเรียนเองนะครับ เราเพียงแค่ ช่วยมัน <laughs> กิ่งนี้ก็ อวบอ้วน กิ่งนี้ก็อวบอ้วน แต่กิ่งนี้ เล็กเรียว ไม่ใช้ประโยชน์ตัดทิ้ง กิ่งนี้เล็กเรียว ไม่ใช้ประโยชน์ตัดทิ้ง <laughs> ก็จะเหลือที่เป็นกิ่งอวบอ้วน การตัดแต่งทรงพุ่ม เราดูแบบนี้ได้เลยครับ ก็จะคงเหลือเฉพาะกิ่งที่มันใหญ่โตอวบอ้วน <laughs> ชี้ออกรอบทิศทาง ต้นนี้ผมเคยตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ แต่ก็ต้องคอยตัดแต่งไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อจัดทรงพุ่มให้กับทุเรียน รองรับการเจริญเติบโตให้หมากให้ผลในอนาคตนะครับ โอ้กิ่งล่างเนี่ย นี่กิ่งนี้อวบอ้วนดี กิ่งนี้ก็อวบอ้วนดี กิ่งนี้ก็ใหญ่โตอวบอ้วนดี กิ่งโน้นก็โอเค แม่แต่กิ่งนี้เนี่ยไม่ค่อยสวย <laughs> ตัดทิ้ง นี่ <laughs> อาการมันส่อออกมานะครับว่ากิ่งนั้นกิ่งนี้ทุเรียนไม่ใช้ประโยชน์ ก็ตัดเลยครับ ตัดไปเรียบร้อย <laughs> เป็นการเลือกสรรโดยธรรมชาติของต้นทุเรียนเองนะครับ ส่วนที่อยู่สูงถัดขึ้นมานะครับ เอาไว้ก่อน รอให้ทุเรียนมันเลือกสรรโดยตัวของมันเองก่อนนะครับว่ามันจะใช้งานกิ่งไหนเป็นกิ่งหลักๆ ส่วนที่เหลือมันก็จะฝ่อเล็กลงนะครับ เราก็ตัดกิ่งพวกนั้นแหละครับ ทิ้งไป เหมือนกับทุเรียนต้นนี้ที่ผมตัดกิ่งที่มันลีบ ทุเรียนไม่เอาไว้ใช้ประโยชน์ ตัดทิ้งเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกสักต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ โอ้ต้นนี้นี่ สวยมากเลยครับ <laughs> โอ้อ้าวเถาแตงโม <laughs> ยังหลงเหลืออยู่อีก ต้นนี้เนี่ยก็แตกยอดซะเดี๋ยวผมว่ามันไล่ทันเพื่อนๆมันแน่เลยครับ โอ้ยดู <laughs> แตกดีจริงๆ <laughs> ต้นนี้ก็ แตกจนใบเขียว จากเขียวอ่อนก็เริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นแล้วครับ สวย เดี๋ยวมาตัดต้นนี้ดีกว่าต้นนี้เนี่ย โตพอที่จะเลือก กิ่ง ไหนที่ควรเอาไว้ กิ่งไหนที่ควรตัดทิ้ง ทุเรียนมันออกอาการส่งสัญญาณบอก เรียบร้อยแล้วนะครับว่ากิ่งนี้ไม่เอาไม่ใช้ประโยชน์ ก็ปล่อยให้มันลีบเล็กไป เราเห็นนี่เราก็ตัดเลยครับ นี่เริ่มจากล่างสุดเนี่ย กิ่งนี้เนี่ยโอ้ยโตอวบอ้วน กิ่งนี้ก็โตอวบอ้วน แม่แต่กิ่งนี้เนี่ย เรียวๆเล็กๆยังไงไม่รู้ <laughs> มันไม่ใช้ประโยชน์แน่เลยแบบนี้เนี่ยตัดเลยครับนี่ ก็เหลือกิ่งนี้ กิ่งนี้แล้วก็กิ่งโน้น ถัดขึ้นมาอีกครับ โอ้อวบอ้วนทั้งนั้นเลย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ถัดขึ้นมาอีก แต่กิ่งนี้เนี่ย กิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้ นี่กิ่งนี้รีบๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ตัดเลยครับ นี่ ตัดเลย มันส่งสัญญาณบอกเราแล้วก็ไม่ต้องเอาไว้ ถัดมาอีกครับ กิ่งนี้ก็รีบๆตัดเลย ส่วน กิ่งนู่น โอ้โตอวบอ้วน โตอวบอ้วนแสดงว่า มันเลือกที่จะเอาไว้ใช้งาน เก็บไว้ครับ นี่ ตัดแต่งกิ่งแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ เป็นการเลือกสรร โดยตัวทุเรียนเอง เราก็ ตัดช่วยมันครับ <laughs> ที่สำคัญครับ ทุเรียนต้นนี้เนี่ยผม กำหนดไว้เป็นเป้าหมายแล้วครับว่า จะตัดยอดมันในวันนี้นะครับ <laughs> โอ้ <laughs> เอาเดี๋ยว <laughs> อันนี้มันเลือกสรรแล้วครับ รีบๆเนี่ยตัดเลย ทุเรียนต้นนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายต้นถัดไปนะครับที่ผมจะ ตัดยอด เพื่อคุมความสูงนะครับ และก็คุมขนาดของทรงพุ่ม ให้ทุเรียนเตี้ย และก็ทรงพุ่มก็ไม่กว้างเกินไป ในช่วงนี้เนี่ยผมก็จะตัดยอด ในบางต้นก่อนนะครับต้นที่ขนาดของยอดเนี่ยอยู่ที่ระดับความสูง 2 เมตรครึ่งถึง 3 เมตร จะตัดบริเวณนั้นนะครับ โดยเลือกจุดที่จะตัดก็คือ ความโตของยอดเนี่ย ขนาดเท่าประมาณนิ้วก้อย ผมเล็งไว้เรียบร้อยละ <laughs> แต่ก็ แม่ ชั่งใจอยู่เหมือนกันนะโอ้ยเสียดายก็เสียดาย <laughs> นู่นยอดมัน ตัดดีไหมไม่ตัดดีไหม เสียดายก็เสียดายแต่ในเมื่อเป้าหมายเราจะคุมส่วนสูง ไม่ให้มันสูงมากเกินไป เพื่อทำให้ทุเรียน เป็นทุเรียนต้นเตี้ย <laughs> เป้าหมายผมคือตรงนั้นนะครับ ผมก็จะคุมมันตั้งแต่ตอนมันอายุ1 ปีครึ่งนี่แหละครับ1 ปี 6 เดือน ตัดยอดเลย <laughs> เอาไงดีอะ บันไดก็ไม่มีเก้าอี้ก็ไม่มีโอ้ เดี๋ยว เอาไง โน้มลงมาตัดดีกว่าโน้มเลย อ่ะมา ต้นมันยังอ่อนอยู่ครับ นี่จุดที่ผมจะตัดยอดนะครับตรงนี้ผมเล็งไว้ละ โอ้ โอ้ <laughs> มือหนึ่งจับ มือถือ กล้อง มือหนึ่งก็จับกรรไกร เอาละอุ้ย เอาละ ตรงนี้ครับ ตัดเหนือจากกิ่งข้าง ใส่ละ โอ้ ตัดเหนือจากกิ่งข้าง ประมาณครึ่งนิ้ว ตัดเลยครับ ปึ๊บ ตึ๊บ เรียบร้อย ตัดแล้ว <laughs> ตำแหน่งที่ตัดเนี่ยคือตัดเหนือจากกิ่งข้าง ขึ้นไปประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ย ลำต้นส่วนที่เราตัดปลายยอดนะครับมันจะแห้ง มันจะไม่แตกยอดใหม่ออกมานะครับไม่แตกยอดอ่อน แต่มันจะเลี้ยงกิ่งข้าง ให้แปลงสภาพเป็นยอดแทนนะครับ เรียบร้อย โอ้ <laughs> นี่คือยอดที่ตัด โอ้ยสวยมากเลยครับ นี่ครับ ตัดไปแล้ว สวยมากเลยครับเพื่อนๆ อุ้ยเขียว <laughs> ทุเรียนเนี่ย ถ้า ปล่อยให้มันเจริญเติบโตตามที่มันจะเป็นนะครับ ส่วนสูงในแนวดิ่งเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นอยู่ตลอดครับเพื่อนๆ สูงขึ้นสูงขึ้น ไปเรื่อยๆแล้วครับสูงชะลูดเลยครับ ยิ่งสภาพดินดี น้ำดีแร่ธาตุถึง มันจะโตเร็วมากเลยครับ แต่พอเราตัดยอดนะครับ ต้นจะชะงักการเจริญเติบโตในแนว ดิ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะมาโตออกข้างครับ กิ่งก้านก็จะโต ยิ่งเราตัดแต่งกิ่งไปพร้อมกันด้วยนะครับ ลำต้นจะอวบอ้วน แข็งแรง <laughs> เดี๋ยวมาติดตามผลกันนะครับว่าหลังจากตัดยอดไปแล้ว ทุเรียนต้นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สวยงามขึ้นไหมต้นอวบอ้วนขึ้นไหม ติดตามชมสวนสบายๆ ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ